องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงามอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนการศึกษาประจำปีงบประมาณ 2553 เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2553 องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนการศึกษาประจำปีงบประมาณ 2553 ในระดับอนุปริญญาตรีหรือระดับปวส.จำนวน 40 ทุนและระดับปริญญาตรีจำนวน 30 ทุน โดยมีนายฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเป็นผู้มอบทุนการศึกษาและกล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษาผู้ได้รับทุนพร้อมด้วยประธานสภาและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาและเจ้าหน้าที่และผู้ปกครองของนักศึกษาผู้ได้รับทุนเข้าร่วมณห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงากล่าวว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงามุ่งส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนและประชาชนให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงจึงได้จัดตั้งงบประมาณไว้ในข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาประจำปี 2553 เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดพังงาให้มีขวัญและกำลังใจเห็นคุณค่าของการศึกษาซึ่งได้กำหนดทุนการศึกษาไว้2ระดับคือระดับอนุปริญญาตรีหรือระดับปวส.จำนวน 40 ทุน ทุนละ 3,000 บาทและระดับปริญญาตรีจำนวน 30 ทุน ทุนละ 6,000 บาท
ครับสำหรับทุน การศึกษา ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะครับที่ได้มอบไปในวันนี้นะครับก็งบประมาณ ได้ตั้งไว้ที่ 300,000 บาทในการสนับสนุนให้บุตรหลานของพี่น้องชาวพังงาซึ่ง ขาดโอกาสในการศึกษานะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือผู้ปกครองในด้านหนึ่งนะครับ ก็การพิจารณาทุนก็มีเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็อยากนำเรียนให้พี่น้องประชาชน ชาวพังงาได้รับทราบว่าในโอกาสข้างหน้าหรือว่าปีหน้านี้ในงบประมาณ 2554 ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาได้บรรจุข้อบัญญัติงบประมาณไว้ในเรื่องของการสนับสนุนทุนการศึกษาซึ่งเพิ่มจาก 300,000 เป็น 500,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ท่านมีบุตรหลานที่เข้าเกณฑ์ในการขอรับพิจารณาทุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาก็ข้างหน้าท่านก็ มาติดต่อได้ในโอกาสข้างหน้านะครับ สำหรับปีนี้ก็ ถือว่านักเรียนนักศึกษา ซึ่งเป็นบุตรหลานของพี่น้องชาวพังงาที่มาขอรับทุนในครั้งนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ เป็นนักเรียนที่เรียนดี นะครับเกรด3กว่าขึ้นทั้งนั้นก็ถือว่า นักเรียนนักศึกษาเหล่านี้ มี ความตั้งใจและก็ขยันเรียนนะครับ ก็ เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับของผู้ปกครองแล้วก็ส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่ด้อยโอกาสนะครับ ก็อยากนำเรียนให้พี่น้องชาวพังงาได้รับทราบนะครับก็ขอบคุณครับ